เทศบาลนครแม่สอดออกปฏิบัติการทำความสะอาดพร้อมฉีดพ่นยากำจัดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่วัดดอนชัยค่ะ
ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายสั่งการให้ นางสาวกัญจนัทหริรักษ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมรักษาราชการแทนปลัดเทศบาลนครแม่สอดนำเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดออกปฏิบัติการทำความสะอาดพร้อมฉีดพ่นยากำจัดเชื้อไวรัสโควิดในศาสนสถานที่วัดดอนชัยเขตเทศบาลนครแม่สอดโดยมีสมาชิกสภาเทศบาลรักษาการแทนปลัดเทศบาลผู้อำนวยการกองงานเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการปฏิบัติงานดังกล่าว ปัจจุบันได้มีการเกิดโรคระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโควิดในประเทศไทยและทั่วโลก ถึงแม้ในพื้นที่เขตเทศบาลนครแม่สอดยังไม่มีปัญหาการเกิดโรคระบาดติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แต่อย่างใดแต่ทางคณะผู้บริหารเทศบาลพร้อมสมาชิกเทศบาลและเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดทุกคนได้มีความเป็นห่วงเป็นใยในสุขภาพของพี่น้องประชาชนและชาวชุมชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดทางเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดจึงได้ออกปฏิบัติการล้างเมืองล้างถนนอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันการเกิดโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในวันนี้จึงได้ออกทำการเก็บกวาดล้างทำความสะอาดพร้อมฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในวัดดอนชัยและขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกๆคนที่ให้ความร่วมมือร่วมใจช่วยเหลือพี่น้องชาวนครแม่สอดเราจะผ่านวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันอย่างปลอดภัยและทางเทศบาลนครแม่สอดจะนำเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดออกทำความสะอาดพร้อมฉีดพ่นยาในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่วัดหลวงวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่วัดสุนทรีกาวาส วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่วัดชุมพลคีรีวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่วัดอรัญญเขตวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่วัดตรีรัตนารามวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่วัดดอนแก้วและวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่วัดสักทองจึงฝากประชาสัมพันธ์มาให้ได้รับทราบโดยทั่วกัน